นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์มีแม่เฒ่าคนหนึ่งชื่อน่ารักชื่อแม่เฒ่าหมา นะ แม่เฒ่าหมานี่แกแปลกใจเหลือเกินที่เห็นไอ้เจ้าต้อยลูกชายโทนน้องแก มีเนื้อมาต้มกินมาผัดกินแกล้มเหล้าแถมเลี้ยงเพื่อนขี้เหล้าของมันกินกันอยู่ได้ทุกวี่ทุกวัน เพราะว่ามันไม่ได้ทำงานการอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมานานแล้วตั้งแต่มันตกจากนั่งร้านเมื่อปีก่อน จากนั้นมามันก็เดินเหินไม่ค่อยสะดวกหมอเขาบอกว่าเส้นเอ็นเส้นประสาท กระดูกกระเดี่ยวอะไรของมันไม่เหมือนก่อนอีกแล้ว ให้ไปทำงานหนักๆแบกหามอะไรกับเขาก็คงไม่ได้อีกแล้วขนาดจะเดินก็ยังลำบากเลย เพราะว่าขาข้างหนึ่งของมันใช้การเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ววันดีคืนดีมันก็ร้องครวญครางบอกว่าปวดขาจนแทบใจจะขาด มันก็เลยต้องพาลูกพาเมียกลับมาอยู่บ้านได้เป็นปีแล้ว จากที่พวกมันเคยกระเตงตามกันไปรับจ้างตามโครงการก่อสร้างอาคารใหญ่ๆทั่วประเทศ ใครเขาจ้างมันไปไหนมันก็กระเตงกันไปจนทั่วทิ้งแม่เฒ่าหมาอยู่โยงเฝ้าบ้านคนเดียว มาเป็นปี แต่พอมันทำอะไรไม่ได้ก็ไม่มีใครเขาเรียกให้มันไปทำงานด้วยอีกเลย แม่เฒ่าก็ออกจะเห็นใจในตัวลูกชายเพราะว่าคนมันเคยแข็งแรง ทำงานหนักอยู่กลางแจ้งมายาวนานได้รู้ได้เห็นโลกกว้าง เพราะว่ามันออกจากบ้านไปทำมาหากินเป็นกรรมกรรับจ้างก่อสร้างตั้งแต่อายุได้สิบแปด สิบเก้า มันไปมาทั่วร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ บางทีนั่งดูทีวีกันอยู่มันก็ชี้ให้ดูตึกสูงๆสวยๆพวกนั้น ว่าฝีมือมันทั้งนั้นแหละแม่เฒ่าฟังแล้วก็ยิ้ม ว่าเออลูกข้านี่สำคัญเหมือนกันเห็นอยู่บ้านหลังคามุงกับสังกะสีอย่างเงี้ย แต่ไปมีความสามารถสร้างตึกพวกนั้นได้เป็นหน้าเป็นตาให้ประเทศ นึกแล้วแกก็ภูมิใจในตัวลูกชายแกอยู่ไม่เบาทีเดียว ไอ้เจ้าต้อยมันดีอยู่อย่างที่มันรักแม่เสมอแต่ไหนแต่ไรมันไม่เคยทิ้งแม่ ต่อให้มันไปรับจ้างอยู่ที่ไหนไกลๆมันก็ไม่เคยทิ้งแม่ วันขึ้นปีใหม่วันสงกรานต์วันเข้าพรรษา ที่เขาประกาศให้เป็นวันหยุดยาวมันก็กลับมาหาแม่ทุกครั้ง ซื้ออะไรแปลกๆมาให้แม่บ้าง ตู้เย็นทีวี ของอะไรในบ้านก็มันทั้งนั้นแหละที่ซื้อหามาให้ มันก็ไปได้เมียเพราะว่าไปเจอกันในงานก่อสร้างนี่แหละ เมียมันก็ดีนะขยัน ลูกมันก็น่ารักทั้งสองคนคนโตจะห้าขวบอยู่แล้ว ส่วนคนเล็กนั่นก็เพิ่งจะขวบกว่าๆเป็นผู้ชายทั้งคู่ ยายหมานี่ภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มากอยู่เหมือนกัน มันจะมาแย่ก็ตรงที่พอมันไม่สบายแล้วนี่แหละ มันก็เครียด เพราะไปทำมาหากินไม่ได้อีกแล้วเอาลูกเอาเมียมาอยู่ด้วยก็ทะเลาะกันทุกวัน หนักมากๆเข้าเมียก็หอบลูกมันกลับไปที่บ้านทางอีสานโน่น อ่า นี่ก็ไปจนเกือบจะสามเดือนแล้วก็มาเห็นว่ามันจะมีวี่แววมันจะกลับมาสักที ไอ้ต้อยมันก็หน้าหมองไปทุกทียิ่งพวกเพื่อนขี้เหล้าปากเปราะ มันชอบมาแย่ว่าสงสัยเมียมันจะหนีทิ้งไปแล้ว มันก็ยิ่งหมองใหญ่อยากจะเอามีดเฉาะปากไอ้พวกปากเปราะพวกนี้ซะจริงๆวันนั้นแม่เฒ่าได้ยินเสียงลูกชายพูดใส่โทรศัพท์มือถือบอกว่าเฮ้ยมาเลยมึง วันนี้คั่วแห้งรสชาติเด็ดสุดๆกูปรุงอย่างสุดฝีมือเลยอย่าลืมหิ้วไอ้น้ำพันยังว่ามาด้วยนะ แม่เฒ่าก็ได้ยินอย่างนั้น จากนั้นแกก็ได้ยินมันติดไฟตั้งกระทะคั่วอะไรขโมงโฉงเฉงกลิ่นตลบอบอวนไปทั่ว จนแกแทบสำลักมึงจะทำอะไรของมึงนายต้อย ฉุนจนกูจะฉี่เล็ดอยู่แล้ว แหมแม่ก็พูดให้เห็นภาพเลย ของเด็ดแม่ชิมหน่อยไหมล่ะไม่เอาอะแค่ได้กลิ่นกูก็รู้แล้วว่าเผ็ดหูอื้อเลยนี่เนื้ออะไรอะ อ๋อเนื้อฟานนะแม่ ไอ้เพื่อนมันหิ้วมาให้มันบอกว่าอยากจะกินคั่วแห้งแกล้มเหล้า ก็เลยทำสนองพวกมันซะหน่อยเพลาๆหน่อยเถอะลูกเอ้ยไอ้เรื่องเหล้ายาปลาปิ้งเนี่ยสังขารมันก็ไม่ค่อยจะดีอยู่นะแหมแม่ แค่กินพอให้หายปวดแข้งปวดขาหรอกไม่งั้นกลางคืนนะนอนไม่ได้เลยมันปวด เออแต่ก็อย่าให้มากก็แล้วกันอย่ากินมากจนคลานสี่ตีนเหมือนหมาแบบวันก่อนนะนะมันน่าทุเรศทุรัง พวกเพื่อนเองก็อีกแต่ละคนอายุไม่ใช่น้อยๆยังริจะคบกันเหมือนเด็กๆน่าแม่ ไม่มีไอ้พวกนี้ฉันก็เหงาแย่มันก็มาเป็นแค่เพื่อนคุยให้ฉันเลิกคิดถึงลูกได้บ้างเท่านั้นแหละ แม่อย่าไปว่าพวกมันเลยมันดีแค่ไหนที่มันอุตส่าห์มากินบ้านเราถ้าต้องไปกินที่บ้านมันนะฉันก็ลำบากนะ ไม่ใช่พวกเมียมันบ่นหรอกเหรอไปกินบ้านเขาเปลืองข้าวเปลืองน้ำทำเสียงดังน่ารำคาญ แถมเขายังต้องเหนื่อยตามล้างตามเช็ดพวกแกอีกอ่ะมันก็จริงเหมือนกันนะแม่กินบ้านพวกมันก็ไม่สะดวกมีที่บ้านเรานี่แหละแม่อย่าบ่นพวกมันเลยนะก็นึกว่าเห็นแก่ฉันเถอะ วันๆถ้าไม่มีไอ้พวกนี้ชีวิตมันก็เหมือนแย่ไปทุกทีงานก็ไม่มีเงินก็ไม่มีไม่งั้นก็คงเครียดตายไปแล้วเอองั้นก็ตามสบายเอออย่าให้ดึกดื่นนักล่ะ เจ้าต้อยมันก็ยิ้มพยักหน้าให้แม่อย่างเอาใจแล้วก็มองตามร่างผอมๆเนื้อตัวยับย่นด้วยความชรา เดินงกงกเงินเงินขึ้นไปบนบ้านอีกสักพักก็ได้ยินเสียงแม่สวดมนต์ดังงึมงำอยู่หน้าหิ้งพระ แล้วก็เปิดทีวีดูเสียงดังลั่นเนี่ย แล้วพอไม่ช้าไม่นานแกก็เข้าห้องนอน เขามีความสุขที่สุดที่ได้กลับมาบ้านทุกครั้งก็เพราะมีแม่อยู่ที่นี่ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าตัวเองจะโชคร้ายได้ขนาดนี้หรือว่าชีวิตจะอับปางเสียตั้งแต่อายุยังไม่ขึ้นสี่สิบเสียก็ไม่รู้ อ่า ในชีวิตการเป็นกรรมกรก่อสร้างในช่วงแรกๆซึ่งเขายังรุ่นหนุ่มอยู่นั้น เขาได้เรียนรู้การทำกับแกล้มต่างๆนานาจากชายชราคนหนึ่ง ชายคนนั้นช่ำชองมากเลยในการพลิกแพลงสิ่งต่างๆให้มาเป็นอาหารได้อย่างพิสดาร ทั้งนกหนูงูเงี้ยวกระรอกกระแตหมูหมากาไก่เขาทำได้ทั้งนั้น และต้อยก็ติดอกติดใจสูตรต่างๆเหล่านี้เขาขยันทำมันจนกระทั่งได้อาหารจานเด็ดประจำตัวมาหลายอย่างสำหรับแกล้มเหล้าโดยเฉพาะ เวลาว่างที่พอจะมีจากการทำงานหนักนั้นบางแห่งก็ยังเป็นป่าละเมาะ เขาจะออกเสาะหาสัตว์มาฆ่ากินแกล้มเหล้าได้ไม่ยาก แต่อย่างในเมืองนั้นสัตว์เล็กสัตว์น้อยหายากและบางทีคนเมืองก็ไม่เข้าใจ หากเห็นเขากำลังตะครุบกิ้งก่าหรือว่านกพิราบอยู่ คนพวกนั้นเคยไปแจ้งตำรวจมาจับเขาแล้วก็มี ดังนั้นสัตว์ที่เขามักจะเอามาทำกับแกล้มเสมอๆก็คือหมากับแมวจรจัด ซึ่งสัตว์พวกนี้อยู่ในเมืองเยอะแล้วก็มันก็ฉลาดพอที่จะรู้ว่าจะหากินได้ที่ไหนบ้าง คนเมืองส่วนใหญ่ไม่มีใครสนใจพวกมันนักหรอกยกเว้นส่วนน้อยที่ชอบเอาอาหารไปให้มันกิน และพวกมันก็จำได้ เขารู้วิธีจับพวกมันมาเป็นอาหารได้ไม่ยากก็แค่ซุ่มดูว่า คนเอาอาหารมาให้มันที่ไหนเสร็จแล้วพอปลอดคนเขาก็เอาอาหารไปให้มันบ้างเล่นกับมันบ้างจนพวกมันไว้ใจเชื่อง ถึงขั้นเดินตามเขาต้อยต่อยเขาก็จัดการมันได้ไม่ยาก ฆ่ามันเสร็จก็แค่เลาะเอาแต่ส่วนที่จะกินได้แล้วก็ฝังซากที่เหลือทิ้งเสีย บางที่ไม่มีดินให้พอฝังได้เขาก็เอาใส่ถุงหลายๆชั้นแล้วเดินเอาไปทิ้งถังขยะไกลๆแค่นี้ก็หมดเรื่อง ชีวิตดำเนินอยู่อย่างนี้มาหลายปี โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าในตัวเขานี่เลือดเนื้อเขาเนี่ยมีสัตว์พวกนั้นมาเป็นส่วนหนึ่งที่ต่อชีวิต ในด้านที่ไม่ได้ช่วยเรื่องความหิวเพราะขาดอาหาร แต่เพราะขาดความเมามัน การแอบซุ่มดูมันล่อหลอกพวกมันฆ่ามัน เป็นยุทธวิธีที่ปลุกเร้าความตื่นเต้นในตัวได้เยี่ยมนัก ยิ่งได้ดื่มได้กินมันเขาก็ยิ่งเหมือนผู้ชนะ เพราะว่าทำได้ในสิ่งที่มนุษย์คนอื่นไม่ทำแล้วก็ไม่กล้าจะทำก็มีคนที่ร่วมกินและรู้ในเรื่องนี้ไม่กี่คนเฉพาะพวกที่ตั้งวงเล่ากันเท่านั้น พวกเขาชอบกินหมามากกว่ากินแมวเพราะเนื้อมันเยอะกว่าอร่อยกว่าแล้วก็หาง่ายกว่ามาก เหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่เขาไม่ชอบหมา และคิดว่าการล่ามันกินมันนั้นไม่ได้ทำให้เขารู้สึกผิดน้อยลงเลย ก็เป็นเพราะว่าแม่ของเขาชื่อหมาเขาไม่ชอบชื่อนี้ เพราะมันทำให้เขาถูกล้อมาตั้งแต่เล็กๆพวกเพื่อนๆเรียกเขาว่าลูกหมาอ่า มาตลอดเลยมันก็ยังทำให้เขายิ่งเจ็บใจมันมาก ตอนเด็กๆเขาชอบวิ่งไล่เตะหมาทุกตัวที่ได้เห็น แล้วก็ไม่เข็ดที่จะถูกถูกพวกมันกัดครั้งแล้วครั้งเล่า และเขาก็ไม่เคยเข็ดที่จะวิ่งไล่เตะมัน เขาเคยถามแม่ว่าทำไมแม่ต้องชื่อเนี่ย แม่เฒ่าก็มักจะหัวเราะทุกครั้ง แล้วก็เห็นเป็นเรื่องขำเสีย แล้วก็เล่าให้เขาฟังว่าเป็นเพราะตอนเด็กๆแม่ของเขาขี้โรค พวกญาติพี่น้อง พ่อแม่ ก็ไปถามคนทรงเขาก็บอกว่าบุญบุญแกมีน้อยก็เลยขี้โรคป่วยบ่อย และพวกผีพรายตายโหงตายห่ามันอยากจะได้ไปอยู่ด้วย ถ้าอยากให้เด็กมีชีวิตรอดก็จะต้องเปลี่ยนชื่อให้เป็นสัตว์เสียพวกนั้นจะได้ไม่คิดว่าเป็นคน อ้าวแล้วทำไมไม่ตั้งชื่อให้เป็นอย่างอื่นล่ะกระรอกกระแตกระต่ายหมูก็ยังดีทำไมจะต้องเป็นหมาด้วยล่ะก็หมาเนี่ยมันน่าเกลียด ใครเขาก็ไม่อยากได้แกไม่เห็นเหรอหมาขี้เรื้อนเนี่ยใครเขาอยากอยู่ใกล้มันล่ะ เอาแล้วแม่ทนได้ไงเนี่ยที่ชื่อหมาก็มันเป็นชื่อกูมาจะเจ็ดสิบปีแล้วนะต่อยเอ้ย เอาแล้วแม่ไม่คิดจะเปลี่ยนบ้างเหรอเปลี่ยนทำไมเรา เออไม่ได้มีแค่คนเดียวคนอื่นๆชื่อนี้ก็เยอะแยะไป ต้อยก็ฟังแล้วมักจะถอนใจ ตอนที่เขาแต่งเมียเข้าบ้านพวกญาติญาติทางเมียพอรู้ว่าแม่เขาชื่ออะไรก็พากันยิ้มแปลกๆเขาก็เลยแต่งเรื่องขึ้นว่าอันที่จริงแม่เขาชื่อหมาย แต่พอไปแจ้งที่อำเภอเจ้าหน้าที่มันไม่ชอบขี้หน้าแม่หรืออยากจะแกล้งหรือมันขี้เกียจก็ไม่รู้ มันก็เลยแกล้งใส่ชื่อไว้ว่าเป็นนางหมาไม่ใช่นางหมาย พอเป็นอย่างนี้แม่ของเขาก็เลยขี้เกียจไปยุ่งยากอีกชื่อหมาก็เลยใช้ชื่อหมานี่มาตลอดดีซะอีก อ่าตั้งแต่ได้ชื่อหมามานี่ไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วย คนทั้งนี้เขาถือว่าเป็นเคล็ด เพียงเท่านั้นเองพวกญาติฝ่ายเมียก็ค่อยเลิกทำหน้าแปลกๆไป แต่เขาก็รู้ดีว่าถึงจะแต่งเรื่องอีกสักกี่เรื่องเขาก็รู้ดีว่าแม่เขาก็ชื่อว่าหมามาตลอดอ่า เขาก็เลยเกลียดหมาเกลียดทุกๆตัวในโลกนี้แล้วก็มุ่งมั่นกับการกินเนื้อหมามาตลอดในช่วงหลังๆนี่ นับแต่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยเงินทองยอบแยบเต็มทนบางทีเขาก็ฆ่าหมากินเพื่อประทังชีวิต ที่บ้านเกิดนี่มันแย่อยู่อย่างตรงที่ชาวบ้านรู้จักกันหมด บางคนรู้แม้กระทั่งว่าหมาตัวนั้นของใครชื่ออะไร มันทำให้เขาหาเหยื่อเพื่อเอามาทำกับแกล้มเลี้ยงเพื่อนได้ลำบาก แต่ก็ยังดีที่วัดมีหมาอยู่เยอะแต่ละตัวก็อ้วนพีดีงาม ได้มาตัวหนึ่งก็กินได้สองสามมื้อเป็นอย่างต่ำและเอาไว้ทำเนื้อตากแห้งบ้างเก็บใส่ช่องแข็งบ้างมันก็พอกินได้นาน เขาให้เพื่อนช่วยกันขุดหลุมลึกในสวนหลังบ้าน พอใครๆถามก็บอกว่าจะเผาถ่าน ทั้งๆที่ไม่ได้มีไม้อะไรจะเผาถ่านกับเขาหรอก แต่ที่ทำอย่างนั้นก็เพราะจะได้เอาไว้ฝังพวกซากหมานั่นแหละจะเอาไปทิ้งแม่น้ำก็กลัวคนจะเห็น วิธีนี้จึงดีที่สุด และเมื่อวานนี้เองเขาเพิ่งล่อหมาตัวอ้วนมาตวงมันสีดำขนมันแผลบเลย ตัวโตยังก็ลูกวัวเลยเขาไม่รู้ว่าเป็นหมาของใคร แล้วก็ไม่เคยได้ยินใครพูดถึงมันด้วยมันคงหลงทางมาจากที่อื่นและท่าทางเจ้าของคงจะดูแลมันดีมันถึงได้อ้วน เนื้อแน่นทั้งขนาดนั้น เขาเรียกมันโดยการจุปากเบาๆมันก็กระดิกหางวิ่งตามมาง่าย พอมาถึงบ้านแม่เขาก็ถามว่าหมาใคร เขาก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกันแต่มันคงหลงทาง เขาจะให้ข้าวมันกินแล้วก็จะเอามันไปไว้ที่เดิมเผื่อเจ้าของจะได้ตามหามันเจอง่ายหน่อย แม่เขาก็พยักหน้าแล้วก็มีรอยยิ้มชื่นชมที่ลูกชายเป็นคนมีเมตตาสัตว์ แล้วแกก็ขึ้นเรือนไป หารู้ไม่ว่าลับหลังแกไปแล้วเขาก็ล่อมันเข้าไปในสวน แล้วก็ทุบมันอย่างแรงด้วยท่อนไม้ที่เตรียมเอาไว้แล้ว มันล้มลงแต่ก็ไม่หมดแรงซะทีเดียวคงเพราะมันตัวใหญ่ก็เลยมีพละกำลังมหาศาลมันก็เลยสู้เขา กัดเขาอย่างแรงที่ท่อนแขนจนได้แผลเวอะเลือดสาด เขาก็เลยเอาท่อนไม้ทุบหัวมันซ้ำๆจนแน่นิ่งไปกับมือ แล้วก็จัดการชำแหละมันอย่างช่ำชองทิ้งเศษซากขนหนังกระดูกของมันไว้ในหลุมลึก แต่ไม่ได้กลบเพียงแต่เอาดินมาโรยหน้าคลุมไว้หนาๆถ้าใครมาขุดเจอในวันหลังก็คงจะพังงะเพราะว่าข้างใต้นั้น หากนับหัวกะโหลกของหมา และแมวแล้วมันไม่ต่ำกว่าสามสิบหัวเลยทีเดียว จากนั้นเขาก็ลงมือปรุงทำเนื้อตากแห้งไว้ส่วนหนึ่ง หมาตัวนี้ตัวโตก็เลยได้เนื้อตากแห้งมาเยอะ แล้วก็ได้เนื้อสำหรับแช่แข็งไว้อีกก้อนเบ้อเร่อ เนื้อแห้งเนื้อเค็มพวกนั้นบางทีแม่ก็จะเอาไปทอดกิน ด้วยไม่รู้คิดว่ามันคงจะเป็นเนื้อตากเค็มทั่วไป เขาก็ไม่ได้บอกแม่ว่ามันเป็นเนื้อหมา พอแกจะกินก็ให้กินไปดีซะอีกเขาว่ากันว่าเนื้อหมามีประโยชน์กินแล้วร้อนสู้ ร่างกายดีเลือดลม กระฉูดอ่ะให้แม่กินก็คงเป็นยาไม่เสียหลาย วันนี้เขาก็เอาเนื้อส่วนที่แช่แข็งไว้นั้นมาทำคั่วแห้ง ก็เลยต้องทำให้รสจัดๆความจริงมันต้องเป็นเนื้อแมวถึงจะทำอาหารจานนี้ได้เพราะว่าเนื้อแมวมันมีกลิ่นสาบ เนื้อไม่หวานอร่อยเท่าเนื้อหมา เนื้อแมวจึงทำกับแกล้มได้สูตรนี้สูตรเดียวเท่านั้น ส่วนเนื้อหมานี่สามารถพลิกแพลงได้หลายจานมาก แต่ว่าเพื่อนๆดันติดใจคั่วแห้งซะแล้ว แต่ระหว่างนี้เขาหาเนื้อแมวไม่ได้เพราะว่าพวกแมวมันไวกว่าเขามาก แถมมันคงจะรู้ว่าอืมเขาจะเอามันไปไหนก็เลยไม่ยอมให้เขาเข้าใกล้ซะเลย แล้วก็แมวตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็มีเนื้อที่ใช้ได้นิดเดียว ถ้ากินกันสี่ห้าคนอย่างพวกเขานี่จะต้องใช้สักสองตัวถึงจะพอ เพราะว่าเพื่อนบางคนกินกับมากกว่ากินเหล้ามันถึงเปลืองกับมาก เสียงแม่เขาปิดทีวีแล้วอีกประเดี๋ยวแกก็คงจะเข้านอน เพราะนี่ก็เลยหัวค่ำไปนานแล้วแต่เพื่อนฝูงก็ยังไม่มาสักที เขาก็เลยลุกไปอาบน้ำเผื่อว่าจะได้เมาเมาแล้วนอนไปเลย สมัยก่อน ถ้าไม่ได้อาบน้ำก่อนกินเหล้าแล้วนอนหลับไปเมียก็ไม่ให้เข้าไปนอนด้วย พูดถึงเมียเขาก็คิดถึงหล่อนขึ้นมาติดหมัดเมื่อไรหนอถึงจะพาลูกกลับมาหาเขาเสียที อาบน้ำเสร็จก็ยังไม่เห็นว่าเพื่อนคนไหนจะเข้าบ้านมาเขาก็เริ่มเอะใจเพราะว่าพวกนี้ไม่เคยผิดเวลา เขาก็เลยกดโทรศัพท์หาเพื่อน อะไรนะ หมาในอำเภอเหรอใช่เขาตามหากันให้ควักเลย มีคนเห็นด้วยว่ามึงอ่ะล่อมันไปที่บ้าน เออแล้วไงอ่ะพวกมึงก็เลยกลัวเลยไม่กล้ามากินงั้นเหรอ ก็มันเป็นไอ้บิ๊กหมาในอำเภอป่ะล่ะ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ไม่มีหลักฐานใครจะมาเอาผิดได้วะเอ็งรู้ไหมตัวมันน้องๆวัวเลยนะแล้วเนื้อมันทั้งแน่นทั้งนุ่ม ข้าเอาทอดให้แม่กินเมื่อเช้าแม่ยังบ่นว่าอร่อยขนาดคนแก่ฟันฟางไม่คมนะเว้ยแล้วนี่คั่วแห้งที่พวกเอ็งชอบไง ร้อนๆหอมฉุยเสร็จแล้ว เฮ้ย เขาว่ามันมีโรคพิษสุนัขบ้านะ ในอำเภอเขาจะเอามันไปหาหมอแล้วมันดันกระโจนลงจากรถ แล้ววิ่งเตลิดไปเขาตามจับไม่ทันเขาหามันมาเป็นอาทิตย์แล้วนะโว้ยเมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งมีคนบอกว่าเอ็งน่ะล่อมันมาที่บ้าน ถ้อยคำเหล่านั้นต้อยไม่ตกใจเท่าประโยคที่ว่ามันเป็นโรคพิษสุนัขบ้า แล้วก็เป็นมาเกือบสิบวันแล้ว และที่มันกัดเข้าไปเมื่อวานนี้ล่ะ เขาไม่กลัวหรอกว่าที่ว่ามันเป็นหมาของใครเพราะพวกนั้นไม่มีวันหาหลักฐานได้แล้วใครจะไปเชื่อว่าคนที่เจริญเจริญแล้ว อย่างพวกเขาที่มีบ้านอยู่ในเขตเทศบาลอย่างนี้จะกินเนื้อหมา มันไม่ใช่วิถีของชาวบ้านพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อหรอก ที่ว่าตำบลแห่งนี้จะมีคนกินเนื้อหมาอยู่แม้จะมีคนโวยวายกันบ้างว่าหมาพวกเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอยหลายตัวแล้วก็ตาม ต้อยรู้สึกตะครั่นตะครอตัวขึ้นมาทันใด เหงื่อเม็ดโป้งๆผุดขึ้นที่ผิวหน้าเขา เขากลัวก็แต่ว่าโรคพิษสุนัขบ้านั้นมันจะติดมาถึงเขาด้วยเสร็จแล้วมีเสียงแม่เฒ่า ต้อยเอ้ยต้อยช่วยด้วยช่วยแม่ด้วยลูก เสียงแม่เฒ่าหมาโวยวายมาจากบนบ้านปกติแม่ชอบนอนละเมอแล้วก็ร้องเสียงหลงเรียกเขาแบบนี้เสมอ แต่นี่มันยังไม่ดึกมากเขาก็เลยแปลกใจมากที่แม่ตะโกนเรียกอย่างนี้ เขาก็รีบกระโผลกกระเพลกขึ้นบันไดเรือนไป แต่ด้วยความรีบ เขาก็เหยียบบันไดพลาดร่างนั้นลอยพลักหล่นตุ๊บเหมือนกับถูกใครถีบแรงๆหล่นที่พื้นทันที เขารู้สึกเจ็บแล้วก็จุกจนแทบจะหายใจไม่ออกแต่ด้วยความเป็นห่วงแม่เขาก็ค่อยๆคลานขึ้นเรือนไป แม่แม่เป็นไรเปล่าวะโอ้ยหมาต่อยเอ้ย หมาอะไรไม่รู้ตัวใหญ่มากขนดำมาเมื่อมเลยตามันแดงลุกโพลงยังหมาบ้ามันมาที่เนี่ยที่ห้องนี้มันจะกัดแม่ช่วยแม่ด้วยโอ้ยไม่หรอกแม่แม่ฝันร้ายไปอ่ะลืมตาดูสิ ร่างของยายหมาค่อยๆเผยอเปลือกตาออกมาดู หรี่ตาจนแน่ใจแล้วว่าไม่มีหมาดำอย่างที่แกฝันเห็นแน่ๆ คนแก่ก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก แล้วนี่เพื่อนมึงกลับไปหมดแล้วเหรอ แม่ไม่เห็นได้ยินเสียงใครเลยยังยังไม่มีใครมาเลยแม่ เขาก็ตอบเสียงหงอยๆแล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นโดยท่าทีที่เจ็บปวดแล้วเดินโซซัสโซเซออกจากห้องของแม่เข้ามา แล้วทำไมตัวแกมันมอมแมมคลุกฝุ่นอย่างนั้นล่ะไปทำอะไรมาอะไรต้อย ตะกี้นี่จะรีบขึ้นมาดูแม่ก็เลยสะดุดนะเจ็บนิดหน่อยเสร็จแล้วเขาก็กลั้นใจ กลั้นความเจ็บปวดเอาไว้พยายามเดินออกมาให้เร็วที่สุด ลูกเมียหนีหน้ายังไม่พอพวกเพื่อนๆยังรวมหัวกันไม่มาดื่มมากินกับเขาอีก ทั้งๆที่เขาสู้อุตส่าห์เอาใจเตรียมของชอบพวกมันไว้จนสุดฝีมือ ขนาดหาเนื้อไม่ได้ก็ยอมเสี่ยงฆ่าไอ้หมาตัวโตนั้นเพื่อเอาเนื้อมาให้พวกมันกิน รู้ทั้งรู้ว่ารูปร่างลักษณะของมันคงไม่ใช่หมาจรจัดหรือว่าหมาวัดเป็นแน่ เขาก็ยังอุตส่าห์ทำแต่คนพวกนั้นกลับพากันหมางเมินเข้าไปหมด เจ้าต้อยก็เดินโซซัสโซเซมานั่งที่ใต้ถุนบ้านนั่งเหม่ออยู่เป็นนาน แต่แล้วพอกระพริบตาครั้งหนึ่งเขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เห็นหมาดำตัวใหญ่รูปร่างลักษณะเหมือนไอ้บิ๊กที่เขาจัดการฆ่ามันไปแล้วเมื่อวานนี้ยังไม่ผิดเพี้ยน ยืนจังก้าอยู่ในมุมมืดเขาตกใจจนแทบช็อกแล้วก็รู้สึกหนาวสะท้านขึ้นมาทันที แล้วหลังจากนั้นต้อยก็เป็นไข้อาการหนักจนโงหัวขึ้นมาแทบไม่ได้ แม่เฒ่าหมานี่ตกใจเป็นอันมากที่เห็นอาการ ของลูกชายคนเดียวของแก แกขอให้ญาติญาติพาลูกไปที่โรงพยาบาล เจ้าต้อยนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นอาทิตย์หมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้ และเมื่อกลับมาแล้วแม่เฒ่าก็เตรียมทำพิธีสืบชะตาเรียกขวัญให้ลูกชาย หวังว่าพ้นจากนี้ไปแล้วสิ่งดีๆจะได้เข้ามาในชีวิตเขาบ้าง วันงานมาถึงวันนี้เป็นวันที่ญาติพี่น้องและชาวบ้านมาช่วยกันคึกคักไปหมด ในครัวมีคนอยู่เต็มไปหมด เพื่อช่วยกันทำกับข้าวกับปลาเลี้ยงแขก เมื่อพบเนื้อในตู้เย็นก็จะเอามาช่วยกันปรุงอาหารทั้งเนื้อเค็มตากแห้งน่าอร่อยนั่นด้วย ขณะเดียวกันในสวนหลังบ้านก็มีคนช่วยกันทำอุปกรณ์สืบชะตา มีการล้มต้นกล้วยกันหลายต้น ทันใดนั้นเองเสียงโวยวายก็ดังขึ้นในสวน เมื่อหมาที่มันตามเจ้าของมาร่วมงานด้วยไปคุ้ยหลุมใหญ่ในสวน เสร็จแล้วก็มีเศษกระดูกกะโหลกหมาแมวมากมายอยู่ในหลุมนั้น ผู้คนพากันโจทย์ขานกันไม่จบสิ้นหลายคนที่แอบชิมเนื้อเค็มทอดกันก็พากันไปโกงคออ้วกจนน้ำหูน้ำตาไหล ข่าวลือสะพัดไปทั่วว่าในต้อยกินหมา ซากกระดูกในหลุมนั้นบอกได้ถึงความผิดปกติของชายผู้นี้ได้เป็นอย่างดี หลายบ้านก็เลิกคบค้าสมาคมกับเขาทันที มีแม่ก็ชื่อหมาเสร็จแล้วตัวเองดันกินหมาอีก ไอ้นี่มันไม่ใช่คนปกติแน่ๆถึงได้กินของที่คนอื่นเขาไม่กินกัน มันไม่กลัวบาปกรรมเลยเกิดมาเป็นหมาก็ว่าแย่แล้วก็ยังมาถูกคนฆ่ากินซะอีก เออถึงว่าทำไมดวงมันซวยอยู่เรื่อย ตกนั่งร้านก็แล้วเมียหอบลูกหนีไปก็แล้ว นี่ก็ยังเป็นไข้หนักอีกอ่าโดนหมาบ้ากัดละมั้งเห็นว่าไปฉีดยาแก้หมาบ้าอยู่อ่ะเออ เออเวรกรรมกรรมจริงๆ ชาวบ้านก็รุมประณามสาปส่งเขาว่าอย่างนั้น และจากนั้นสองแม่ลูกก็แทบจะมองหน้าคนไม่ติดอีกเลยอืมแย่จริงๆ